สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตัวกับไดร์เป่าผมที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Dreame นะครับนั่นก็คือในเรื่องของ Dreame Hair Glory นั่นเองนะครับ
วันนี้เราจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับนวัตกรรมสุดล้ำของ Dreame ขอเรียนเชิญคุณอาจอังสุธนาธาประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัท HSD เทคโนโลยีจำกัดขึ้นมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Dreame เรียนเชิญเลยค่ะ
ทางแบรนด์ Dreame นะครับเราเนี่ยมีความ specialize ทางด้านการพัฒนาและคิดค้นเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ชีวิตณปัจจุบันที่ผ่านไปอย่างเร่งรีบและรวดเร็วมาก
ดิฉันขอเรียนเชิญคุณกันตา วรเพียรกุลค่ะ Product Manager ขึ้นมาให้ข้อมูลดีๆ ในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ทางแบรนด์ Dreame เนี่ยมีความเชื่อว่า Product Hair Glory จะมาเปลี่ยนโลกของการทำผมของทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ และเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Dreame Hair Glory วันนี้สำหรับใครที่ซื้อสินค้าภายในบริเวณงานของเรา มีสิทธิ์ลุ้นเป็น 5 คนผู้โชคดีที่ขึ้นมาถ่ายภาพกับเน็ตเจมเป็นภาพโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตอนนี้เจอกับเน็ตเจมค่ะ
เธอกับฉันแค่เพื่อนพักใจ แต่ฉันคิดไปไกลแสนไกล ไม่ต้องการจะเป็นเพื่อนใคร เปลี่ยนได้ไหมเป็นคนรู้ใจ